ส่วนหนึ่งส่วนใด ของสาธารณสมบัติของแผ่นดินให้กับใครคนหนึ่งคนใดได้เลยกฎหมายเขียนชัดเจนครับพี่น้อง ทำไมไอ้คนรู้ดีไม่หัดอ่านบ้าง พี่น้องอย่าเพิ่งดูถูกความสามารถเขานะครับ พี่น้องอย่าประมาทคนมีอำนาจเยอะๆเขาไม่ได้มองพี่น้องอยู่ในสายตาหรอก เพราะเขามีความเฉลียวฉลาด มีการวางแผนมาอย่างดี เขารู้ครับว่าดอนสวรรค์เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน เขาจึงเอากรรมาธิการการศาสนา ปิดหัวปิดท้าย ปิดตรงหัวบอกว่า ทะเบียนวัดล้างสามารถเปลี่ยนเป็นโฉนดได้ พี่น้องก็ซักต่อว่าคำว่าโฉนดที่ดินแปลว่าอะไร ภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายๆถ้าใครมีชื่อในโฉนดที่ดินคนได้เป็นเจ้าของใช่ไหมครับ ใครเป็นเจ้าของโฉนดที่ดินเอาไปทำอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ เอาไปขายก็ได้ใช่ไหมครับ เอาไปเช่าก็ได้ใช่ไหมครับ ไปทำอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ พี่น้องเข้าไปในเขตโฉนดที่ดินคนอื่นกฎหมายบอกว่าบุกรุกครับพี่น้อง แต่วันนี้ทันทีที่มีการยื่นในวันที่ยี่สิบสาม พฤษภาคม ผู้ยื่นคือวัดล้างดอนสวรรค์ หน้าตามันเป็นยังไง นายวัดล้างดอนสวรรค์หรือนางสาววัดล้างดอนสวรรค์หน้าตามันเป็นยังไง เพราะถ้าหากมันได้โฉนดที่ดิน หน้าโฉนดจะเขียนว่าโฉนดที่ดินใบนี้ เจ้าของชื่อวัดล้างวัดดอนสวรรค์ล้าง ซึ่งผมอยากเห็นเหมือนกันว่าหน้าตามันเป็นยังไง ดังนั้น การที่จะเห็นการปิดหัวปิดท้ายของขบวนการเอาดอนเอาดอนสวรรค์เป็นของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนั้นพี่น้องก็ต้องกระชากหน้ากากออกมา จากข้อความที่มีการประชุมที่วัดแจ้ง เขาบอกว่า จังหวัดสกลนครได้ตกลงให้เจ้าพนักงานที่ดินออกไปรังวัดแล้ว พี่น้องนึกดูครับ ยื่นเรื่องยี่สิบสามพฤษภากลางเดือนมิถุนาไปรังวัดทันทีมีไหมครับพี่น้องไปสำนักงานที่ดินขอรังวัดโฉนดขอแบ่งแยกโฉนด ไปใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึงเดือนได้หลักฐานครบถ้วนพี่น้องเคยได้ไหมครับ คนฟากน้ำคนรอบหนองหานรอมายี่สิบปีบางคนตายไปแล้วครับพี่น้อง เขาชี้แจงในที่ประชุมว่า เรื่องการออกโฉนดดอนสวรรค์เป็นไปตามระบบเพราะมีการขอรังวัดจากนั้นประกาศติดประกาศสามสิบวันเมื่อไม่มีผู้คัดค้าน จะมีการส่งเข้าคณะกรรมการชุดหนึ่งที่เรียกว่าคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐกอไก่บอใบไม้รอเรือจังหวัดสกลนคร พี่น้องที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้ก็อาจจะไม่ทราบว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกรรมการชุดนี้ มีการใช้กฎหมายพิเศษ ออกในรูปการทำงานของคณะกรรมการชุดนี้ เพื่อช่วยเหลือคนยากคนจน ที่ดินป่าสงวนพี่น้องอยู่ทะเลาะกับราชการเป็นเรื่องป่าบุกรุกคนไม่ใช่คนบุกรุกป่าเพราะอยู่มาตั้งแต่ก่อนประกาศเขตป่าเขาก็ใช้กรรมการชุดนี้ คนเดือดร้อนถูกจับคนเดือดร้อนถูกรังแกมีปัญหาเขตอุทยานป่าสงวนที่ดินสาธารณประโยชน์เขาก็ใช้กรรมการชุดนี้ ที่ผ่านมาเขาใช้คณะกรรมการ การบุกรุกที่ดินของรัฐ เพื่อช่วยเหลือคนยากคนจน แต่มีคำชี้แจงที่วัดแจ้งแสงอรุณต่อหน้าคณะกรรมาธิการการศาสนาบอกว่า จะใช้ช่องทางนี้หลังจากพี่น้องไม่คัดค้านการออกโฉนดที่ดินดอนสวรรค์ ส่งเรื่องเข้ากรรมการชุดนี้แล้วสามารถแจกโฉนดดอนสวรรค์ได้ทันทีครับพี่น้อง เดิมเรามั่นใจ ว่าพวกเราเป็นเจ้าของดอนสวรรค์ เรามั่นใจ ว่าไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติไหนมันก็โอนดอนสวรรค์ไปออกโฉนดไม่ได้ แต่นี่มันเก่งกว่าครับพี่น้อง ใช้กฎหมายระเบียบที่ช่วยคนจนมาออกโฉนดวิธีพิเศษให้วัดดอนสวรรค์ล้างซึ่งไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงแต่มันเพิกถอนดอนสวรรค์ได้โดยใช้กรรมการชุดนี้ครับพี่น้อง จะไม่โหให้กรรมการชุดนี้ก่อนหรอครับ แต่กรรมการชุดนี้วันนี้ท่าทางจะสิ้นสภาพแล้วครับ นี่คือสิ่งที่คนสกลนครไม่เคยรู้มาก่อนเรื่องนี้ใช่ไหมครับพี่น้อง ยังมีคดีข้อพิพาทระหว่างคนโพนาแก้วตำบลต่างๆคนอำเภอเมืองหลายตำบลและคนในเขตเทศบาลมีปัญหาที่ดินนสสามโฉนดที่ดินในเขตหนองหานทำอะไรไม่ได้รอมาหลายปีสำนักงานที่ดินตั้งเป็นเรื่องพิพาทยังไม่สั่งอะไรเปลี่ยนกี่สิบผู้ว่าเรื่องมันก็ยังอยู่ในแฟ้มไม่เคยทำอะไร เรื่องแบบนี้ต้องหยุดอยู่แบบนี้เพราะมันไม่สามารถส่งขึ้นไปยังคณะกรรมการป้องกันการบุกรุกที่ดินของรัฐทั้งๆทที่มีเจตนาช่วยคนจนพี่น้องทั้งหลายที่จนจะต้องใช้เส้นทางนี้เพื่อจะเอาโฉนดมาเอานสสามมาเอาหลักฐานที่ดินมาจะได้ไม่ต้องอยู่อย่างบุกรุกที่หนองหาน แต่ช่องทางนี้กลับถูกเตรียมการที่จะใช้เพื่อการดูแลวัดดอนสวรรค์ล้างให้แก่พวกเขา ถ้าทางสงสัยสะกดคำว่าจนไม่เป็นครับพี่น้อง จอจานนอหนูสะกดไม่เป็นหรือเปล่า วัดดอนสวรรค์ล้าง จนจริงหรือเปล่าครับพี่น้อง ผมถามจากเพื่อนผมเนี่ยอย่างน้อยคนหนึ่งที่ไปเนี่ยครับเจี๊ยบเนี่ย เสี่ยงตายไปเนี่ย ที่นั่นมีเรือส่วนตัวครับพี่น้อง สารถีลูกโชเฟอร์เก็บไว้ก่อน ลงทุนขับเอง ฉะนั้นปัญหาดอนสวรรค์วันนี้ไม่ใช่เป็นปัญหาของคนจนครับพี่น้อง จะใช้ช่องทางคณะกรรมการป้องกันการบุกรุกที่ดินของรัฐเพื่อเพิกถอน ที่ดินสาธารณประโยชน์ของแผ่นดินไม่ได้ใช่ไหมครับพี่น้อง คำถามต่อมา ทำไม ไม่มีวิธีการที่ดีกว่านี้เหรอครับ พี่น้องก็ต้องไปเปิดประมวลกฎหมายที่ดิน เรื่องของวัดที่จะได้มาซึ่งหลักฐานที่ดินนั้น ตามกฎหมายปัจจุบันจะต้องมีผู้ถวายที่ดินให้กับวัด ในสมัยโบราณพี่น้องคงจะไม่ทราบนะครับว่าทำไมล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าจึงประกาศกฎหมายเกี่ยวกับวัดแบบนั้น เพราะวัดสองประเภท ประเภทหนึ่งเป็นวัดพระอารามหลวงพระมหากษัตริย์ทรงสร้าง ประเภทสองอารามราษฎร มีผู้ถวายกับพระพระจึงมีสิทธิ์เอามาออกหลักฐานวัดที่เรียกว่าได้รับพระราชทานที่สูงคามสีมา ในปัจจุบัน ประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา แปดสิบสี่ พูดชัดเจนว่าถ้าวัดใดอยากมีโฉนดที่ดิน ต้องเข้าช่องทางประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา แปดสิบสี่ คือจะต้องไปยื่นเรื่องที่สำนักงานที่ดิน บอกว่าได้ที่ดินมาอย่างไรมีใครถวาย จากนั้นเจ้าอาวาสคือใคร มีสมณศักดิ์อะไร มีการได้รับพระราชทานที่สูงคามสีมาหรือไม่ วัดดอนสวรรค์ล้าง ไม่มีเอกสารสิทธิที่ดิน วัดดอนสวรรค์ล้างไม่มีเจ้าอารวาส วัดดอนสวรรค์ล้างไม่มีพระที่มีสมณศักดิ์ วัดดอนสวรรค์ล้างไม่มีอะไรเลยมีแต่กรรมาธิการการศาสนาศิลปวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรครับพี่น้อง วัดดอนสวรรค์ไม่ต้องมีอะไร มีสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติครับพี่น้อง เพราะในการสอบสวน โดยเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสกลนครให้ผู้ยื่นแสดงข้อความปรากฏว่า นางเกษรินภูปางยืนยันได้ว่าเป็นการยื่นคำขอ ที่ไม่ใช่การขอแบบปกติ ซึ่งจะต้องยื่นคำขอว่า วัดดอนสวรรค์ล้างตั้งใจจะขอโฉนดตามมาตรา แปดสิบสี่ ประมวลกฎหมายที่ดิน แต่ครั้งนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติขอใช้วิธีพิเศษครับพี่น้อง พี่น้องไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ไปถึงร้านบอกคนขายเอาเส้นใหญ่ใส่ลูกชิ้นเยอะๆเขาไม่ได้เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเขาเรียกว่าสั่งพิเศษใช่ไหมครับพี่น้อง วันนี้เรื่องดอนสวรรค์ล้างสั่งพิเศษลูกชิ้นเยอะๆเส้นใหญ่ๆมาเต็มเต็มชามครับพี่น้อง เส้นมันใหญ่จริงๆเพราะแบบที่ยื่นคำขอออกโฉนดที่ดินดอนสวรรค์นั้นไม่ใช่แบบที่ใช้สำหรับวัดในการขอออกโฉนดที่ดิน แต่เลี่ยงกฎหมายโดยมีช่องว่างกฎหมายไปใช้วิธีการแบบคนธรรมดาครับพี่น้อง แต่ไม่ใช่คนธรรมดาแบบพวกเราท่านท่านทั้งหลาย แต่เป็นคนธรรมดา